พี่น้อง โอ้พายุเขา
อืม
ฝนตกมัดมือไปใส่บ่ได้พี่น้องให้ยางงัวแล้ว
ผู้นางต้ม
เขาสำนักครับ มาร่วมตัวกันอีกแล้ว ครับผม มาพี่น้องต้มน้ำซา ชาใบหม่อนครับ ฝีมือ บ่าวแมวเองครับ กินน้ำซากันพี่น้อง กินต้มน้ำซา
อืมมาถ่ายกับกูอีก
เออ อาหารมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ต้มหนังงัวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลยต้มหนังงัว เฮาก็ทางใต้เพิ่นกิน อ่าหมูเมืองตรังบ่ครับกินกาแฟหมูเมืองตรังเฮาก็กินหนังงัวน้ำซา
อืม
ครับผม <laughs> กินหนังงัวน้ำซาครับ
<laughs>
นั่นโน้นว่าต้องสูตรนี้ว่าซั่นนะเป็นจังไดคาดการณ์เนี่ยว่าฝน
น่ะ อืม
มื้อนี้
มื้อนี้สิแห้งแล้วมื้อนี้ท่วมแล้ว
ท่วมเนาะ
อืมเลือดคันแท้พุ่นแล้ว
โอ้คักคักครับ ไอ้ไอ้นี่ลูกมันคือแม่มันคือหลานมันนี่ช่วงนี้
อันนี้ลูกมัน
ลูกมันติ
เออ
แม่มันอยู่ไส
มื้อแลงดึกๆพุ่นค่อยสิมาแม่
เออแม่นี่
เอา
แม่แม่นี่ลวดเลยเนาะ
ลวดแล้ว
ครับผมตอนนี้กำลังต้มต้มหนังครับมื้อวานขูดไว้
เอาถ่ายคักๆมาดิ
เออครับพี่น้อง ต้มหนังงัวกำลังเปียหย่ำปอดปอดเลย
จังได๋สิกินเบิดบ่ได้สามคนนึงอ่ะ
เออตามคนบักคนเฮ็ดบ่มากินเหมือนหมดเลยเฮา จังเลยพี่น้องอาหารแบบฝนตกไปใส่บ่ได้ครับ ต้มหนังงัว
เอาละเอาละ
อยู่กับทีมงานเฮานี่แหละครับคือเก่ากลุ่มเลี้ยงงัวนี่แหละครับไปใส่บ่ได้ งัวก็กินเฟียงแหน่กินหญ้าแหน่แล้วแต่มันสิกินนะครับให้มันเรียกเอานะ ฝนตกพี่น้องหนาวก็หนาว หนาวก็หนาวเสียงเขียดก็ฮ้อง
ฟังเสียงกบเสียงเขียด
ฟังเสียงกบเสียงเขียดเด้อพี่น้องฝนตก
เขาก็งามหลาย
เขาก็งามหลายครับผม คักคักคัก
อืมเดี๋ยวตายแรง ตายเลย
โอ้บ่เห็นหน้าว่าแมวเนาะเห็นหน้าว่าแมวจักน้อยครับ ที่ล่ะพี่น้อง คนรูปทางดังคมเด็กน้อยเลี้ยงงัวโอ้คนใหญ่เลี้ยงงัว หมู่บ้านเกี่ยวหญ้าไว้ให้มันแล้วครับ
ขาดขาดแต่ผู้สาวมาเลี้ยงซอยอยู่
ขาดแต่ผู้สาวมาเลี้ยงซอยว่าซั่นว่า ผู้ใดเนาะก็สิมาเอาเนาะ งัวเฮาบ่แม่นงัวหลักล้านเนาะงัวหลักแสนซื่อๆนะ สาวบ่สนนะครับ เป็นจังไดทั้งบ้านพี่น้องตกแน่บ่ครับเขาว่าตก ทั้งโซนเหนือโซนอีสานคักเด้มื้อนี้ เอ้ยข้าวเขียวพี่น้อง
อีสานมันแห้งตกแห้ง
เหลือตนพวกเขาดอครับกำลังถอกล่มใส่กันละเนระนาดว่าซั่นว่าสายรายงานมา ของเฮาเขาเป็นข้าวหอมมะลิครับ
เนี่ยเขาดอนละบ่หอมมะลิดอก
อืม แถวแถวแถวนี้เป็นเขาดอเพิ่น ซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีปุ๋ยก็ฟ้าวใส่เด้อครับเด้อ อืม ผู้ใดบ่มีก็ไปเซ็นเอา อืม
ต่อใส่
บ่าวแมวบ่าวแมวคือสิบ่ได้เซ็นนำเขาดอกครับบ่มี
ของทุนเงินล้าน
กองทุนเงินล้านกองทุนเงินหยังก็บ่มีนำเขาครับ
เป่าใส่ให้มันงามเดียว
หน้าเก้าไร่ใส่สองถุงก็พอ
เออ เป่าใส่มันงามมันจะได้ถอก
เออฟ้าวใส่เด้อพี่น้องเอ้ยคุณจานใหญ่บอกว่าฟ้าวใส่มันงามมันสิได้ถอกว่าซั่น
อืม ท่านปีท่านเดียนตัว
เออ มียูเรียก็ใส่ยูเรียลงไปมีสิบหกยี่สิบศูนย์ก็ใส่ลงไป
อืม
เฮือนหลายชนิดก็ใส่มันลงไป
นี่ระเบิดห่วงก็ใส่ระเบิดห่วงเดียว
เออ บักแดมักระเบิดห่วงก็ระเบิดมันลงไป บ่าวแมวว่า สองถุงเท่านั้นแหละครับ จบแล้ว
มันถึงมาไทยแต่กูนี่ละ
เออนั่นล่ะมันจะได้ออกทีวีนำกัน
โอ้ย
ครับผม เอาไว้เท่านี้แล้วพี่น้องจบไว้ที่ หัวหน้าใหญ่ครับ
งาน
โคตรใหญ่เพิ่น ให้เฟียงงัวแล้ว นอนเซ้ยว่าซั่น
โคตรก็ดีว่าอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับ